ดีดก็ดีดครับวันนี้สายมุดครับ ทำอะไรกันครับ ฟ้าแลบครับฟ้าแลบ โอ้ติดกล้องด้วยครับคันนี้แจ่มมากครับ กล้องยี่ห้อ YI นะครับผม สีขาวน่าจะ YI ผมไม่ใช่เซียวมี่มั้งหรือว่าเซียวมี่วะ บางคนก็อ่านเซียวมี่เซียวมี่นะครับผม พูดถึงหมี่แล้วหิวหิวเลยนะครับผม หิวบะหมี่เลยครับหิวข้าวครับตอนนี้ หวังว่ารังสิตจะไม่ตกนะครับยังอยู่ดีกินดีอะไรอย่างเงี้ย ขอจอดด้วยกันครับ ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจให้กู้ กระเป๋าอยู่ข้างหลังวะ เฮ้ยกระเป๋าไม่มีอะไรกันเลยอะเวรกรรมแล้วครับ ไปเขียวเอ้าไม่เขียวเว้ยผ่าไฟแดงกันหมดแล้วครับ มีตำรวจปล่อยเถอะ เอาเขียวละ ดูรถแป๊บนึงครับ โอ้ลื่นนะครับตรงนี้ อย่าวัดครับ โอ้โหแลบดีจัง แม่งมาเร็วมาก ไปแล้วครับพี่น้อง ท่อครับระวัง ล้อตรงนิดนึงเวลาเจอท่อ ปิด ชิวกัน รถเมล์แม่งเล่นปาดอย่างนี้แล้วนะครับ โอ้โหนี่เสื้อเราจะใส่อยู่ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยทิ้งดีกว่าเสื้อไปหาซื้อใหม่ก่อน เกียร์ต่ำนะครับผมขับอย่างนี้ ต้องเกียร์ต่ำนะครับ ใช้ rev matching ด้วยครับผม ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งครับ ลื่นนะครับตรงนี้ไม่ใช่ไม่ลื่นนะครับ ทำเป็นเล่นไปถนนบ้านเรานี่ขนาดไม่เปียกยังลื่นเลยครับ นี่ครับเปิดคันเร่งนี่ บูทเลยครับตูดปัดเลยครับ สี่สูบนี่ไม่ได้นะครับ โค้งอย่างเงี้ยลื่นๆอย่างเงี้ยบิดปุ๊บตูดปัดเลยนี่ขนาดลงพื้นไม่เรียบนี่ยังลื่นเลยครับ เนี่ยครับ เขาถึงบอกว่า พื้นเงางาม ลื่นครับ เข้าเลนไหนดีไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งครับ คันนี้จะเข้าเลนไหน ไป ค่อยๆเปิดคันเร่งครับ เจอเส้นขาวก็ผ่อนคันเร่งนิดนึงนะครับเวลาขับมาเนี่ยไปบิด เปิดคันเร่งตรงเส้นขาวนี่บรรลัยเลยครับ ไม่มีรถครับ หันไปดูชัวร์กว่านะครับแล้วก็ไปได้ เบานิดนึงครับ โอ้โหแม่งยังรับอยู่อีก โอ้ข้างในมันโล่งว่ะ เข้าในสิครับรออะไรโอ้โหแม่งแลบอีกแล้ว แลบอย่างงี้ก็ไปข้างในแล้วครับผมพี่น้อง มีทางเข้าไหมเนี่ย ไม่มีทางเข้าแล้ว บันไลเลย ชะลอนิดนึงครับ เข้าข้างหน้าก็ได้ครับ จะรถติดไหมเนี่ย โอ้ข้างในแม่งซัดกันหมดเลย ซัดกันมันมากครับข้างใน แล้วเราจะไม่ซัดได้ไงล่ะครับ ดูรถแป๊บนึงครับ ล้อยังไม่แห้งดีนะครับแป๊บนึงใจเย็น เดี๋ยวก็แห้งครับ วันนี้แม่งไม่ติดเลยแปลกว่ะ ฝนตกงี้มันน่าจะติดหนักเลยนะเนี่ย อะไรมันดีดวะเนี่ยเสื้อกันฝนดีด จะดีดทำไมวะ โอ้โห เพิ่งแซวอยู่วันนี้มันไม่ติดเลยนะเนี่ยโอ้โหลงมาแม่งแดงเถือกเลย ยังกับตลาดหุ้นเลยนะครับผม แดงกระจาย ท่อลั่นครับท่อลั่นท่อลั่น สายลั่นครับสายลั่น ฟ้าแลบอีกแล้ว จะรอรถนิดนึงครับ ใครจะหักใส่วะเนี่ยเสียววะ บันทึกเทปช่อง5โอ้สายมือครับไปพระราม7กันหมดเลย โคตรติดเลยอะ โอ้โอ้ตรงนี้ไม่ตกหรอเนี่ยโอ้เย็นสบายดีเว้ย ไม่ค่อยร้อนนะวันเนี้ย ข้างหน้าติดไว้เนี่ยออกไม่ออกดีกว่า ขวามีรถมั้งไปแล้วครับ แต่โคตรเบาเลยอะ ก็เขายังชั่วไม่ติดมากนะครับผม ถ้าติดกว่านี้นี่แย่เลยครับผม ล้อเราแห้งแล้วมั้งป่านเนี้ย เอาไงดีว่าจะออกซ้ายดีไหมเนี่ย โอ้มีรถเก๋งออก ขวาไปแล้วรถเก๋งคันหนึ่ง นายเจ๋งมาก นายช่างกล้า จะมีอะไรไปพันโซ่ไหมเนี่ยเดี๋ยวหนีบตูดไว้แป๊บนึงครับ ไอเสื้อกันฝนบรรลัยนี่เดี๋ยว ได้ลงนรกนะครับ เข้าไปในโซ่ไหมเนี่ยดูแป๊บนึงครับ หันมาอีกทีตูดรถเลยนะครับ จับแป๊บนึงคำแป๊บนึงครับ โอเคนั่งทับไปแล้วครับ มันต้องไม่เข้าไปในโซ่ครับ นี่ก็ขับโอ้จี้ตูดกันใหญ่เลย ก็คันหน้ามันช้าจะให้ทำไงนะครับพี่ เราก็รีบไปครับเราก็ไปเรื่อยๆครับ ติดแล้วข้างหน้าเดี๋ยวรังสิตก็ติดอีกทีนะเพราะน้ำท่วมแน่เลย อะไรมันก็ดีดหมวกจังครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย ใจเย็นอยู่เลี้ยวขวานะครับให้ผมไปก่อน โอ้โหซิ่งชิบหายคันนี้ โอ้โห โคตรซิ่งอ่ะ แม่งซิ่งกว่าเราอีกเว้ย เจ๋งว่ะนายแน่มาก แต่นายก็ไม่พ้นมอไซค์ครับไปแล้วครับ Goodbye my friend โอ้โหโคตรติดเลย ข้างนอกมันโล่งว่ะ หรือเราจะไปข้างนอกเดี๋ยวข้างนอกก็ติดเชื่อดูดิ พ้นตรงนี้ไปข้างนอกมันติดเชื่อดิ เลนนี่แหละครับขี้เกียจละเข้าเข้าออกออก เราจะเร็วแรงทะลุกระจกเลยดีไหมครับ เร็วแรงทะลุกระจกซัดไปเลยบิด100นะ ระวังครับ ผมก็กลัวนะเดี๋ยวหักมาแล้วบรรลัยเลยครับ ข้างในแม่งติดข้างนอกแม่งขับกันชิวเลย โอ้โหข้างใน บรรลัยครับเราก็ซิ่งได้ครับสายข้างใน เฮ้ยใครตามมาว่าโคตรไวเลยข้างหลัง โอ้ยขับโคตรไวเลยคันหลัง จี้ตูดมาแล้วโอ้ไม่นะ มาโคตรไวเลยอะ อย่าให้พ้นทางตรงนะครับ รถผมมันเบรกไม่อยู่ครับใจเย็นครับผมขับเร็วมากกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวรถ ปาดหน้าโอ้ บรรลัยเลยทีเดียวนั่นไงมาละคันหนึ่งครับเรียบร้อยไปทีนึงครับ สายลั่นครับ ใครปาดออกมานี่บรรลัยเลยนะครับ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ เกิดมีอิฐบล็อกวางอยู่นี่ยุ่งเลยนะครับตรงนี้ เหยียบโบ๊ะคว่ำเลย ต้องระวังครับ เอาคันจี้ตูดหายไปแล้วครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับขับต่อ วันนี้รถติดแต่ว่าก็พอไปได้เรื่อยๆครับ ติดดีจัง โอ้ยคันนี้ขับช้ามาก ไม่ไหวครับขวางคนอื่นเขาไปหมดเลย ต้องลาก เชิญครับ46เหมือนกันครับ ว้าว นี่ครับเท่มากครับ46อ้าว ไม่ทันมองหน้านะครับผม นั่นไงกูว่าแล้วตัดหน้า สอยกระจกสักที เลี้ยวออกมานี่ไม่ดูเลยนะครับ เดาทางได้ถูกครับว่าจะเลี้ยว เนี่ยครับ มันก็จะมีแบบนี้ครับบ่อยครับ ครับเราก็ต้องระวังนะครับ เราไม่ระวังก็ต้องระวังคนอื่นครับ โอ้โห ไม่ครับเราไม่กดดันคนอื่นครับ ไปเลนอื่นดีกว่า แป๊บหนึ่งมีรถไหมไม่มีครับไปครับ โอ้ ปึ๊บปึ๊บหลังไม่มีโอเคไป สิ่งที่น่ากลัวคือรถหักใส่นะครับ เราจะต้องรู้ limit ของระยะเบรกเรานะครับ ขนาดไหนเราต้องผ่อนคันเร่งอะไรเงี้ยเวลาขับ Z800 ไม่ใช่เปิดคันเร่งอย่างเดียวนะครับตอนเปิดคันเร่งคือตอนที่เบรกยากที่สุดครับ Z800 จังหวะเปิดคันเร่งนี่เบรกโคตรยากเลย ถ้าขับช้ามากกำเบรกหน้าได้ก็ช่วยได้เยอะครับเบรกอยู่ครับ แต่ถ้าขับจังหวะเปิดคันเร่งจะเบรกนี่ลำบากครับต้องผ่อนก่อนแล้วค่อยถอนเกียร์นะครับตูดอาจจะสะบัด ครับนะครับพี่ โอ้โอไปไม่ได้ครับ ชิดขวาเลยแล้วกันครับผม ระวังรถ ใจเย็นครับพี่ สวัสดีครับไม่มองเลยเว้ย ยกล้อแม่งเลยมือชาแป๊บนึงครับ ยางคงจะร้อนแล้วนะตอนนี้เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนละ โหฟ้าแลบนี่หว่าแถวบ้าน เอาไงดีทีเนี้ยเดี๋ยวเล็งแป๊บนึงครับ เริ่มคิดหนักครับเอาไงดีวะ ฟ้าแลบแล้วเราต้องบิดหมดปอกกลับบ้านครับ ไม่มันลื่นจังวะ ถุงมือ พื้นโคตรเหนียวเลยน่ายกมากครับตรงนี้ พักมือแป๊บนึงครับ โอ้ฟ้าแลบอยู่นี่หว่า โอ้ยแลบใหญ่เลย ง่วงว่ะ ทำไมมันง่วงอย่างวะเนี่ยอากาศ รถด้วยอากาศด้วย ใครมาจี้หลังวะเนี่ย ใจเย็นครับ เย็ดเค สายซิ่งครับโอ้ ลองกับ Z800 ครับ